สวัสดีค่ะ เบก็จะมา recap ออเดอร์ในไลฟ์ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นออเดอร์ที่เบเนี่ยไม่ได้ถนัดนะคะ แต่สามารถที่จะเปลี่ยนหน้าเทรดได้นะคะ เมื่อเห็นว่าสถานการณ์ณตอนนั้นเนี่ยมันได้เปรียบกว่านะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เมย์ได้ย้อนกราฟกลับมานะคะในราคาแถวช่วงประมาณ 83 83 84 นะคะ 8384 แล้วก็ย้อนกลับมาเนี่ยนะคะก่อนที่เราจะได้เข้าเทรดกันนะคะ ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาประมาณแบบ 9 โมงนะคะแต่นะคะก่อนที่เมย์จะเข้าออเดอร์เนี่ยทุกคนเมย์ก็ดูมาแล้วนะคะว่าใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยนะคะเริ่มที่จะเสียโครงสร้างนะคะเริ่มที่จะมีอาการขาลงนะคะเริ่มที่จะแบบเอ๊ะมีต่อมเอ๊ะแล้วนะคะว่ามีโอกาสที่เขาจะลงนะคะ ซึ่งใน time frame ย่อยๆเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ คือเป็น sideway down ลงมาเลยนะคะ มีการกดตัวลงมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เกิดเป็นแนวต้านใหม่นะคะขึ้นมาเรื่อยๆเนาะซึ่งตามตัวของโครงสร้างแล้วนะคะ ทุกคนถ้าเป็น sideway down นะคะ ถ้าเป็น sideway down เนี่ยคือการที่ทำ low นะคะ การทำ low ต่ำกว่า low ก่อนหน้าเนาะนะคะ high ที่ต่ำลง อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างนะคะของ sideway down นั่นเองนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือเป็น sideway up มาก่อนนะทุกคนเห็นไหมก็มีการยก low ทำ high ยก low ทำ high ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ก่อนที่ตรงนี้เนี่ยจะเริ่มมีการเสียโครงสร้างเนาะนะคะ แล้วก็หลุดลงมานะคะ หลุดลงมาไม่ทำ high ใหม่นะคะ แล้วก็เริ่มที่จะทำ low นะคะที่ต่ำลงนะคะ ตรงนี้เนี่ยหลายๆ คนก็เริ่มที่จะหาจุดในการเข้า sell กันนะคะ บางคนอาจจะได้มาตั้งแต่บนๆแล้วนะคะ เพราะก็เกิด pattern นะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครที่ไม่ได้นะคะ ใครที่ตกรถนะคะ ในฟากของ sell ด้านบนนะ ก็อาจจะมาได้ชุดตรงนี้แทนนะคะ ชุดบริเวณแถวๆนี้นะคะ ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยเมย์ก็หาจุดในการเด้ง sell เหมือนกัน เพียงแต่ว่ากราฟเนี่ยยังเด้งมาไม่ถึงจุดที่เมย์รอในการเข้าออเดอร์นะคะ แล้วเมย์ก็รอให้มีการหลุดลงไปก่อน แล้วขึ้นมานะคะนี่มันจะเป็นในภาพนี้นะคะนี่แล้วก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมนะคะ แล้วลงมาก่อนนะคะ1ชุดแล้วเกิดการ retest นะคะ แล้วเมย์ค่อยเข้าออเดอร์นะคะ มันต้องเป็นในภาพนี้นะคะ ซึ่งเมย์ก็รอนะคะ เดี๋ยวตัดมานะคะที่ 1 ชั่วโมง เพราะนะตอนนั้นที่เมย์เข้าจริงๆเนี่ยทุกคนเมย์เข้าจาก time frame 1 ชั่วโมงนี่นะคะ 1 ชั่วโมงของเรามาแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วเมย์จะเอาตรงนี้ให้ดูทุกคนช็อตนี้ เดี๋ยวนะ นะคะอ่ะตรงนี้นะคะจะเป็นจุดแนวรับเห็นไหมนะคะจะมีแนวรับอยู่นะคะที่บริเวณนี้นะคะเห็นไหมจะมีแนวรับอยู่นะคะที่บริเวณนี้ซึ่งก็เป็นรับที่น่าสนใจ มากๆนะคะเป็นรับที่น่าสนใจมากๆแต่นะตอนนั้นคือเวลา 9 โมงทุกคนซึ่งต้องดูนะคะว่ากราฟเนี่ยมาชนตอนกี่โมง <laughs> นะเพราะว่าเมย์เนี่ยทุกคนไม่ได้ดูกราฟตลอดเวลานะคะเมย์จะดูแค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นนะคะซึ่งตอน 9 โมงเมย์ยังไม่ได้ดูกราฟเลยทุกคนเมย์ยังแบบยังระเหยอยู่เลยนะคะอ่ะนี่นะคะอ้าว กลับมานิดนึงนะคะเลยป้ายเลยป้าย นี่นะคะ คือมีการจิ้มนะคะทุกคนเห็นไหมมีการจิ้มนะคะแล้วก็เด้งขึ้นมาเนี่ย วัดระยะสักหน่อย นี่นะคะคือขึ้นมาเนี่ยคือเป็นพันจุดเลยนะคะเกือบพันจุดเลยนะจากที่เมย์เห็นนะคะทุกคน อ่ะทีนี้เนี่ยตรงนี้มีการใช้ไปแล้วนะคะด้วยแนวรับนี้นะมีการใช้ไปแล้วมีหลายคนถามเมย์ว่าแนวรับแนวต้านหรือพวก demand supply อย่างเงี้ยทุกคนถ้ามีการใช้งานไปแล้วนะคะเราสามารถใช้งานซ้ำได้อีกไหมนะคะจริงๆแล้วถ้าเราจะใช้โซนนั้นซ้ำๆเนี่ยทุกคนแนะนำว่าต้องมีการ confirm อื่นๆด้วยนะคะอย่างเช่น price action ไหมนะคะมีการเกิด price pattern ไหมนะคะซึ่งตรงนี้เราต้องดูนะคะองค์ประกอบโดยรวมนะคะแต่ณตอนนั้นเนี่ยที่มีการจิ้มนะคะโซนบริเวณนี้เนี่ยทุกคนสังเกตนะคะตรงนี้ Sto ด้านล่างนะคะก็มีการตัดนะคะแล้วก็งัดขึ้นเหมือนกัน นะคะมีการตัดและงัดขึ้นเหมือนกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราดูกันต่อนะคะณตอนนั้นเป็นเวลากี่โมง 10 โมงนะคะซึ่งแน่นอนเลยทุกคนว่าเมย์ตกรถ นะคะแต่ก็น่าจะมีหลายคนนะคะที่ได้กันมานะคะอ่ะไปต่อ นี่นะคะเริ่มมีการเทตัวลงนะคะเห็นไหมว่าแรงขายนะคะเยอะมากๆนะคะแรงขายเยอะมากๆแรงซื้อกลับเนี่ยทุกคนมีแค่ไม่กี่แท่งเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสนะคะที่เขาจะไหลต่อค่อนข้างที่จะสูงเลยนะคะยิ่งหลุดโซนนี้มาแล้วด้วยเห็นไหมทุกคนยิ่งหลุดโซนนี้มาแล้วด้วยเนี่ยนะคะมีโอกาสที่จะไหลต่อค่อนข้างเยอะเลยนะคะแล้วอย่างที่เมย์เคยบอกไว้นะคะโซนพอมีการใช้งานไปแล้วนะคะหรือว่าราคานั้นมีการใช้งานไปแล้วเนี่ยนะคะให้เรารอดูก่อนนะคะซึ่งช็อตนี้เนี่ยเห็นชัดๆเลยนะคะว่ามีการทะลุลงมาเห็นไหมนะคะมีการทะลุลงมานะคะเบรกตัวของแนวรับไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจากแนวรับนะคะจะกลายเป็นแนวต้านทันทีนะคะแล้วทุกคนเห็นแท่งนี้ไหมคะ ทุกคนเห็นแท่งนี้ไหมคะเดี๋ยวเมย์ย้อนให้ทุกคนดูอีกนิดนึง นี่นะคะ คือมีการทะลุลงมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจากแนวรับจะกลายเป็นแนวต้านทันทีนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเมย์ก็กำลังจะเปิดไลฟ์พอดีค่ะนะคะ เมย์กำลังจะเปิดไลฟ์พอดีค่ะทุกคน ซึ่งนะคะ มันเลยเกิดเป็นแท่งนี้ ปึ้ง เห็นไหม ทุกคนมันขึ้นมานะคะ มันขึ้นมาจิ้มนะคะ แถวบริเวณราคาเดิมนะคะ ที่มีการทะลุไปแล้วนะคะ แล้วเมย์ก็ได้ให้ทุกคนเปิดออเดอร์นะคะ ฝั่ง sell นะคะ ซึ่งตรงนี้ทุกคนจะบอกว่ามันเป็นการเล่นที่เรียกว่า follow ด้วยนะคะ แล้วเบรกด้วยนะคะ จะไม่ใช่หน้าเทรดที่เมย์เทรดประจำนะคะ เพราะปกติถ้าเกิดใครที่ดูเมย์อยู่แล้วจะเห็นว่าเดิมทีเมย์มักที่จะสวนมากกว่าตามเทรนหรือตามแนวโน้มนั่นเองนะคะ แต่ตรงนี้เนี่ยนะคะเมย์ก็เห็นว่าเฮ้ยโซนได้ถูกทำลายไปแล้วนะคะ แล้วก็ฝั่ง sell เนี่ยก็ยังคงได้เปรียบอยู่ เพราะฉะนั้นนะคะเมย์เลยเลือกที่จะโฟกัสฝั่ง sell นะคะ แต่ถ้าเกิดใครฟังไลฟ์อยู่นะคะ จะรู้ว่าเมย์เนี่ยนะคะก็มีแผนที่2นะคะ ก็คือจะมารอที่ด้านบนตรงนี้ เห็นไหม แล้วเมย์เนี่ยมีการวางในส่วนของ TP ไว้ให้ทุกคนเนี่ยนะคะ คือมองราคา 3365 นะคะ ซึ่งก็คืออยู่แถวบริเวณเป็นช่วงรับย่อยๆ แถวช่วงบริเวณนี้นะคะ แถวนี้เมย์ให้ตั้งตรงนี้ไว้นะคะ ในการเก็บระยะสั้น ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้สั้นขนาดนั้นหรอกทุกคน เราก็บวกกันไปเป็นพันจุดนะคะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะคะ ที่เมย์มองไว้เลยก็คือสุดตรงนี้นะคะ ทุกคน ราคา 3351 ซึ่งก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจมากๆเลยที่เราจะเข้าบายกันนะคะ แล้วก็เป็นจุดในการเก็บ TP ของเราด้วยนะคะ เนี่ยตรงนี้ทุกคนเราสามารถใช้นะคะในเรื่องของ Market Structure นะคะในการ Confirm Order ได้นะคะ แล้วก็ตัวของแนวรับแนวต้านนะคะ Demand Supply นะคะ ตรงเนี้ยนะคะเราสามารถใช้นะคะเทคนิคเหล่านี้ในการเข้าเทรดได้นะคะ ที่สำคัญเลยทุกคนเมย์มีให้แผนนะคะเอาไว้ด้วยนะคะ ทุกคนก็คือตรงนี้นะคะเรารู้แล้วนะคะว่ามีการเบรกลงมาเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในการที่เขาลงมาจิ้มนะคะ TP ของเรานะคะหรือลงมาแตะในส่วนของโซนรับด้านล่างเนี่ยก็มีโอกาสนะคะที่เขาจะขึ้นมา retest นะคะแถวจุดเข้าของเรานะคะแถวจุดเข้าของเราก็คือตรงไหนเอ่ยก็คือตรงนี้นั่นเองนะคะมีสิทธิ์ที่จะมาถึงตรงนี้นะคะก่อนที่จะลูดลงมาแบบนี้แล้วก็จะเป็นแบบนี้ไหลลงมาเรื่อยๆ นะคะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวโน้มนะคะเราก็เป็นโครงสร้างนะคะที่เมย์เนี่ยมองเอาไว้นะคะในการที่เราจะ run order หรือในการที่เราเนี่ยจะหาจุดในการเติมไม้นะคะซึ่งทุกคนสามารถหาโซนหาแนวได้แบบนี้นะคะหรือใครที่ชอบใช้ indicator Fibo นะคะก็สามารถเอามาวัดระยะในการเก็บ TP ได้เหมือนกันหรือเอามาวัดระยะในการหาจุดเข้าเทรดนะคะยิ่งถ้าเป็น sideway down แบบนี้นะคะเราก็จะหาจุดในการเด้ง sell ถูกไหมนะคะซึ่งเราสามารถตี Fibo ได้นะคะใครที่ชื่นชอบเนาะนะคะในการดู Fibo ประกอบด้วยก็สามารถเอามาดูได้เช่นเดียวกันนะคะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นแผนนะคะหรือว่าเป็นโครงสร้างเป็นภาพที่เมย์มองเอาไว้นะคะซึ่งเมย์บอกพี่ๆทุกคนในไลฟ์แล้วเรียบร้อยแต่สำหรับใครที่ยังไม่มั่นใจในโซนหรือยังไม่มั่นใจในเทคนิคที่เราแบบได้ลองฝึกมาแล้วแต่ก็ยังไม่ชินยังไม่ชำนาญพอนะคะเมย์แนะนำตัวช่วยตัวนี้เลยทุกคนก็คือเครื่องมือที่ชื่อว่า GSS และต้องบอกว่าเครื่องมือตัวนี้เนี่ย จะมี indicator ที่ประกอบกันนะคะเยอะมากๆเลยนะคะซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยคือเส้น Support and Resistance Dynamic นะคะเป็นเครื่องมือที่บอกแนวรับแนวต้านนะคะและก็มีเครื่องมือที่ชื่อว่า Supply และ Demand Zone ด้วยนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเราสามารถติ๊กนะคะทั้ง2ช่องนี้ได้เลยนะคะแล้วกดตกลง นะคะเดี๋ยวเมย์ลบการวาดของเมย์ออก นี่นะคะเห็นไหมทุกคน โซนนะคะแนวรับแนวต้านหรือ demand supply เนี่ยนะคะจะเกิดขึ้นมาให้เราได้เห็นเลยนะคะซึ่งตรงนี้ใครที่ติดตั้งไปนะคะแล้วมีการเปิดใช้งานจะบอกว่าเราจะเห็นภาพแบบนี้นะคะในทุกๆวันเลยนะคะอย่างเส้น support and resistance เนี่ยทุกคนหรือแนวรับแนวต้านเนี่ยจะปรับเปลี่ยนตลอดทั้งวันนะคะทุกคนตามตัวของกราฟเลยเพราะว่ากราฟเราเนี่ยมีการวิ่งตลอดทั้งวันใช่ไหมคะบางทีเนี่ยมีการ test แนวรับไปแล้วแล้วทะลุมาแล้วเนี่ยนะคะจากเส้นสีเขียวก็จะเป็นเส้นสีแดงนะคะก็จะเปลี่ยนโซนไปเรื่อยๆนะคะซึ่งแบบนี้ก็ทำให้เรามั่นใจได้มากขึ้นด้วยนะคะว่าเอ้ยแนวรับแนวต้านเนี่ยได้มีการเปลี่ยนไปแล้วมีโซนใหม่ที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็มี demand supply นะคะที่เราจะเอาไว้ใช้ในการประกอบหาจุดเข้าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะเรียบง่ายมากๆเลยแล้วก็ย่อย time frame ลงมาได้อีกทุกคนสำหรับ เครื่องมือตัวนี้นะคะเพราะว่าก็จะมีสัญญาณให้เราได้เข้าเทรดนะคะตามตัวของสัญญาณนะคะตรงนี้ก็จะเป็นจุดในการ confirm นะคะที่ดีมากๆเลยนะคะใช้คำว่าอาจจะตัด bias ของเราไปได้เยอะเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งทุกคนนะคะที่ทำให้เรามั่นใจในการเทรดมากยิ่งขึ้นก็สำหรับพี่ๆคนไหนนะคะที่ได้ออเดอร์จากเมย์ในไลฟ์ไปแล้วนะคะเป็นยังไงกันบ้างนะคะก็ทักมาส่งผลงานให้กับเมย์ได้นะคะส่วนใครนะคะที่ไม่ทันได้เข้าเทรดนะคะแล้วก็ตกรถอยู่ตอนนี้นะคะแต่อยากเข้ามา join ใน community ของเมย์นะคะก็สามารถทักกันเข้ามาหาเมย์ได้นะคะตามช่องทางนี้เลย เพราะในกลุ่มของเมย์เนี่ยไม่ได้มีแค่พาเทรดอย่างเดียวนะคะ แต่ก็ยังมีคลาสมีสอนนะคะ ให้กับพี่ๆทุกคนที่ได้เข้ามาด้วยนะคะ ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถที่จะนำเทคนิคตรงนี้นะคะ ไปใช้ในการเทรดได้จริง และสามารถทำแผนเทรดของตัวเองได้ด้วยในอนาคตนะคะ ใครที่อยากเข้ามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ทุกคนก็ทักมาหาเมย์ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเมย์เนี่ยจะเข้าไปตอบนะคะ แล้วก็จะช่วยดูแลพี่ๆทุกคนนะคะ ตลอดที่เข้ามาเทรดด้วยกันเลย สุดท้ายนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ฝากทุกคนกด subscribe นะคะ ให้กับช่องของเมย์ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย